สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมา ใน ในแนะนำวิธีการแก้รหัสสองชั้นนะครับสำหรับ คนที่ไม่รู้นะครับ อ่า ก่อนอื่นนะครับ เราต้องมาเข้าใจระบบรหัส รหัสสองชั้นนะครับ ว่ามันมีมันมีประโยชน์หรือว่ามัน มันไม่มีประโยชน์สำหรับผมว่ามัน มันมีได้ทั้งดีและทั้งไม่มีประโยชน์ อ่า มาเข้าใจกันนะครับ อ่า รหัสสองชั้นนะครับ คือ รหัสที่เราจะเข้าสู่ระบบอ่ะ มันจะต้องมีการยืนยันรหัสอีกชั้นหนึ่ง คือ อ่า เวลาเข้าสู่ระบบอ่ะ มันจะมี เราจะมีคำบอกว่า อ่า รหัส ยืนยันตัวตนก่อนเข้าสู่สองชั้นรหัสเข้าสู่ระบบอะไรพวกนี้ อ่า มาวิธีนะ อ่า มันจะมีอยู่ เอาหลักๆนะครับ มันจะมี รับเลขจากเบอร์ รับเลขจาก อ่า ที่เราเข้าสู่ระบบ แล้วก็รับเลขจากการกู้คืนนะฮะ อ่า ต้องมาบอกก่อนนะครับ มันมี วิธีการ ได้ ได้เข้าสู่ระบบนะครับ สำหรับ ที่เราจะเข้าสู่ระบบ อ่ะ ลองกันเลย ปุ๊บ พอเรากดเข้าไปแล้วใช่ไหม ไอ้เฟซที่เราเนี่ย เข้าสู่ระบบไว้นะครับ ปุ๊บ มันจะได้การแจ้งเตือน อันเนี้ย สามารถ กดให้ ให้เขา ให้เราที่แบบเราขอเข้ามาเข้าได้เลย ไม่ต้องมาใส่รหัสอะไรสักอย่าง ปุ๊บ กดอนุญาตปุ๊บ อ่า และมีอีกวิธีนะครับ อ่า อันนี้คือเวลาเราอยู่ในระบบนะครับ เราจะไปที่ตั้งค่านี่นะครับ โอ้ย ไม่ใช่ ไปนี่ก่อน แล้วก็มันจะมีคำว่า ไอ้ตัวสร้างรหัสนะครับ ปุ๊บ เรากดตัวสร้างรหัสไปแล้ว เราจะได้เลขหกตัวเนี่ยครับ ปุ๊บ เราคัดลอกมาปุ๊บ แล้วเราก็เอามาใส่ นี่ แล้วก็กดส่งรหัสปุ๊บ มันก็จะเข้าระบบได้ อย่างที่สองนะครับ อ่า สำหรับคนที่ไม่ได้อยู่ในระบบนะครับ อ่า อยู่ อ่า อาจจะยืนยันเบอร์ไว้นะครับ เอส เอส กับรหัสสองชั้นนะ ปุ๊บ กดนี้ แล้วก็กดส่งรหัส แล้วก็ดำเนินการต่อนะครับ ปุ๊บ เราเราก็จะได้ อ่า ข้อความนะแบบนี้ ข้อความเข้ามาที่เบอร์ ประมาณ อ่า นี่ ประมาณนี้อันนี้ แล้วกด แล้วก็เราจะได้รหัส เอ่อ ข้อความจากเบอร์หกตัวนะครับ แล้วเอามาใส่ อ่า แล้วเอามาใส่ อ่า ตัวนี้ ใส่ไปแล้ว แล้วก็กดเข้ารหัสได้ ปุ๊บ อ่า แล้วมีอีกอย่างนะครับ อ่า ตอนที่เรา ตอนที่เราตั้ง เรา ตอนที่เราแบบเปิดการใช้งานนะครับ มันจะมีอยู่ตัวอันนี้สำคัญมากเลยนะครับ สำหรับคนที่เปิดใช้งานเองนะครับ ปุ๊บ ไปที่รหัสสองชั้นนะ เวลาเราเปิดนะครับ นะครับ มันจะมีคำว่ารหัสกู้คืนนะครับ ปุ๊บ รหัสกู้คืนเนี่ยนะครับ มันจะคือรหัส ที่เราไม่ได้อยู่ในระบบ เราไม่สามารถดูรหัสตัวสร้างได้ และ เราไม่ได้เราไม่ได้รับข้อความจากเบอร์นะครับ อันนี้คือรหัสนี้ ไม่จะเป็นแบบนี้ เราสามารถคัดลอกนะครับหรือว่าเราสามารถดาวน์โหลดลงเครื่องไว้ได้เลยนะครับสิบโค้ด หนึ่งโค้ดนะครับ สามารถใช้ได้หนึ่งครั้งนะครับต่อการเข้าสู่ระบบ ปุ๊บเรามา อ่า หนึ่งศูนย์อะไร ศูนย์หนึ่ง ห้าสอง เก้า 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 เก้าเจ็ดแปดหนึ่งเก้าเจ็ดแปดหนึ่งนะ นะ แล้วก็จะมาเนี่ยมันก็เราก็มันก็จะให้เราบันทึกเบราว์เซอร์ ปั๊บ นะ แล้วก็จะเข้าไปได้แล้ว เนี่ย อ่า สำหรับคนใดที่มีปัญหานะครับ เดี๋ยว ติดต่อผมนะครับ อันนี้คือเฟซหลัก แล้วก็เดี๋ยวผมทิ้ง ไอ ดี ไลน์ ไว้ให้ครับ ทักมาเลยนะครับ หรือว่ามีปัญหาอย่างอื่นก็ทักมาได้ ผมรับแก้ทุกอย่าง